สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel กับช่วงเช้าจ้า โอ้โหพี่น้องจ้า อากาศเย็นค่ะ ถึงกับต้องได้ อือหือใส่เสื้อ ไม่ใส่เสื้อติ ใส่ผ้าพันคอเลยค่ะหนาวอากาศหนาวค่ะเช้านี้ขนาด เจ็ดโมงแล้วเด้พี่น้องอากาศสายแล้วเด้จ้ะยังหนาวอยู่ ลมวีวีพร้อมอืมเช้านี้กับทุ่งนาอากาศเย็นๆ ข้าวรอบๆข้างเพิ่นก็เก็บเกี่ยวหมดแล้วค่ะ เหลือแปลงของเจ้าของเนี่ยพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็เก็บเกี่ยวหมดแล้ว เก็บเกี่ยวออกหมดแล้วค่ะทั้งเนี้ย อู้อากาศเย็นนะหนาวด้วยนะพี่น้อง ทั้งลม โอ้โห อากาศ เพิ่นมาเอาเฟียงแต่เช้าค่ะพี่น้อง ผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะเลี้ยงงัวจ้ะ เนี่ย เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย อุ้ยหนาว ตะเว็นอยู่สูงๆจ้ะพี่น้องแต่ว่า บ่ทันได้มีแดดเด้อจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้ลงเกี่ยวแล้วนี่ ยายหนุ่ย น่าจะหลังลอยกระทงหรือเปล่าพี่น้อง ปีนี้เตยสิลงเกี่ยวนำหมู่ได้บ่เพราะเตยปวดหลังเนี่ยพี่น้องเอ้ยปัญหา ประมาณสี่ไร่ สี่ไร่ห้าไร่เกือบห้าไร่อะพี่น้อง ที่ต้องเกี่ยวข้าว ที่ได้เฮ็ดข้าวเนาะพี่น้องจ๋า ส่วนทางนี้ไม่ได้ทำ ผู้ใดสิยกตู้ซอยเนาะบัดนี้เนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดอิหยังบัดนี้ <coughs> มื้อนี้สิเฮ็ดอิหยังอีน้อพี่น้อง <laughs> พี่น้องจ๋า เอ่อ เตยเข้าไปอ่านคอมเมนต์เนาะ เอ่อ มีพี่คนหนึ่งเพิ่นบอกว่าบันไดต้องมีสามขั้นแม่นพี่น้อง ที่แรกก็ว่าสิเอาสามขั้นละกับพี่มอด แต่ว่ามันมาวัดระดับแล้วมันต่ำแหมพี่น้อง มัน บันไดมันต่ำแล้วจ้ะ ถ้าใส่สามขั้นคือมันจะ จะชิดไปแล้วมันจะถี่ไปจ้ะ ถ้าใส่ขั้นเดียวเพราะว่าเพิ่นปกติโบราณเพิ่นว่าให้ใส่ขี้แม่นบ่จ้ะพี่น้อง เตยก็เลยบอกว่างั้นคงไม่เป็นไรหรอก บ่ต้องว่าไปนับเป็นขี้ดอกพี่น้อง เอาเท่าที่ว่า เอ่อ เราขึ้นเราเหยียบแล้วมันพอดีกับช่วงก้าวขาเรา เพราะว่ามันจะ ถ้าเราเอาหนึ่ง ถ้าเอาขั้นเดียวซี้ มันก็จะกว้างไปค่ะ แต่ถ้าเอาสามมันก็จะ จะแคบไปจะชิดไป ก็เลยว่าถ้างั้นเราก็เอา เอาแค่สองก็ได้ เอาเป็นว่าขั้นที่สามเป็นข้างล่างแล้วกัน เนาะ เพราะว่าเตยจะเทปูนอยู่พี่น้อง เตยจะเทปูน ให้เป็นอันสามขั้นแล้วแล้วกันพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำเด้อพี่น้องเด้อ ที่แรกก็สิเอาสามขั้นนั่นล่ะบันไดน่ะมันเอาบ่ได้พี่น้อง มันแคบโพด มันถี่ไปจ้ะ ก็เลยเอาได้สองขั้น บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง เอาเท่าที่เราสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวัน เอาสะดวกในการย่างขึ้นย่างลงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ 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 บ่ได้ บ่ต้องไปฟิกว่าได้สองขั้นสามขั้น ได้เท่าใดเอาเท่านั้นจ้ะ เอาความเหมาะสมกับการก้าวขาก้าวย่างขึ้น <laughs> ที่มาของบันไดสองขั้นพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำชมคำติชมเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย มีบันไดขึ้นแล้ว เดี๋ยวถอดปลั๊กไฟกันพี่น้อง ติดไฟไว้แต่เมื่อคืนนี่ อืม เพิ่นมาเอาเฟียงแต่เช้าพี่น้อง ทองมาก็ไปเฝ้าเพิ่นอยู่พู้นพี่น้องเอ้ยพู้น นี่แหละบรรยากาศรอบๆทุ่งนาหลังที่เพิ่นเก็บเกี่ยวออกแล้ว มันก็จะเบิ่งถ้า ถ้าอากาศร้อนไปก็จะเป็นแบบคือจั่งแห้งแล้งไปเลยเด้อบัดนี้พี่น้องจ๋า รอบทุ่งนาเตยก็จะเหมือนกับแห้งแล้งไปเลย ก็จะมีสีเขียวแหน่แต่อยู่กลางทุ่งนาเตยเพราะว่าเตยปลูกต้นไม้เนาะ พี่มอดปลูกต้นไม้ไว้ ก็จะมีสีเขียวชอุ่ม นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ทองมาเอ้ย คาบหยังขึ้นมากัดอีกเนาะ เดี๋ยวสิได้เก็บ เอาหญ้าเทียมมาปูพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเสี้ยนเด้อพี่น้องเด้อ พื้น อั่น พื้นไม้ชั้นล่างนี่ เพราะมันเป็นไม้ที่เราต่อแม่นบ่จ้ะ ไม้ต่อแล้วไม้ที่มันแตก ที่มันไปแตกแล้วมันเป็นเสี้ยน เป็นเศษขึ้นมาจ้ะ ถ้าเราดึงออกแกะออกซี้ ไม้ก็ นั่นมันเป็นเสี้ยนแหมพี่น้องจ๋า ย้านย่างตำย่างหยังเนาะ บางคนอาจจะย่างอะบ่ได้ระวังแหน่ ย้านเพิ่นเหยียบเพิ่นตำพี่น้อง ก็เอาเลยเอา อั่น ผ้าเทียมมาปู จริงๆแล้วไม้ปูมันซื่อซื่อน่ะจะสวยแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ก็สวยแล้ว แต่ที่เอาอันนี้มาปูเนาะ คือกันมันเป็นอั่น เป็นเสี้ยน แม่นอยู่ค่ะ ทุกท่านอาจจะใส่บาง ใส่รองเท้าใส่หยังขึ้นมาจั่งซี้จ้ะ ใส่ขึ้นมาเหยียบมาหยังได้ แต่ว่าก็คือ กันไว้ดีกว่าแก้ บางครั้งอาจจะมีลูกหลานเด็กน้อยจั่งซี้เนาะจ้ะ มานำ จั่งลูกหลานเตยนี่ล่ะพี่น้อง มาก็สิพากันย่าง ถอดเกิบย่างก็สิตำเสี้ยนตำหยังตำแข้งตำขาเนาะ ก็เลย เออ พอดีมีหญ้าเทียมอยู่ผืนหนึ่งที่เหลือจาก อ่า เตยปูห้องน้อยหลังพู้น บ้านหลังเล็กหลังพู้นเอามาปู มันเหลือเตยก็เลยเอามาปูตรงนี้ล่ะค่ะพี่น้อง นะคะ ให้เบิ่งบรรยากาศเช้านี้อากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นสบายสบาย แต่ว่าสำหรับเตยก็ยังว่ารู้สึกอากาศหนาวๆอยู่พี่น้อง รอบๆ อีกหน่อยก็จะได้รื้อตรงนั้นออกค่ะ ทำความสะอาดตรงนั้น ค่อยๆเฮ็ดทำความสะอาดตรงนั้นไป เพื่อที่จะเก็บของบางส่วนมาไว้พี่ ค่อยๆเฮ็ดไปค่ะพี่น้อง ค่อยเก็บค่อยเมี้ยนไป อาจสิบ่ทันใจหลายๆท่านเนาะพี่น้องเนาะ คนเดียวเฮ็ดคนเดียวเก็บคนเดียว ค่อยเฮ็ดไปสำหรับพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคน ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองจ้า จั่งค่อยได้พบพ้อกันคลิปใหม่นะพี่น้อง สวัสดีจ้า